ทุกคนคะเดี๋ยวแนนจะให้ Blogger แต่งหน้าน้องแนนค่ะ คนละ1จุด
หนูขนเยอะมากลูก ลูกตานี่ยังเอาไว้ดีไหมคะ
ไอ้ดูนี่เท่ากันปะ ไม่เท่า
แต่น้องคือไม่มีกามน่ะ จะ shading ยังไงวะ
มาดูกันว่าจะปังหรือจะพัง เริ่มเลย สวัสดีค่ะเสียงคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วจ้าแนนอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ อยู่กับที่งานเปิดตัวเคที่ดอนะคะ ร้อนมากและไม่ได้แต่งหน้าเลยหน้าคือสดมากเลยดูเด้อโอ้โห ไม่ไหวแล้ว และนี่นะคะเรากำลังจะเวิร์กช็อปกับ makeup artist ชื่อดังพี่เอทิวากร คือแบบเขาจะมาสอน trick เทคนิคต่างๆนานา แต่ว่าวันนี้ Blogger รวมตัวกันเยอะมาก แนนก็เลยจะให้ทุกคนแต่งหน้าให้ค่ะ เราก็จะมาขโมย trick เทคนิคต่างๆของทุกคนโดยอยู่ที่ตัวเราแล้วก็หน้าของเรานะจ๊ะ จะสวยหรือจะพัง หรือว่าถ้าเกิดเขาแกล้งฉันนะแบบกันซีนอะไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่ามี Blogger คนไหนบ้างนะคะ
เริ่มจากคนที่ดังที่สุดค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ สนิทที่สุดค่ะ อย่าใช้คำว่าดังคนอื่นเขาดังกว่าเธอตั้งเยอะตั้งแยะอย่ามาพูดคำนี้นะ
เดี๋ยวฉันแต่งให้แก ฉันสะบัดแปรงนะ เดี๋ยวฉันเริ่มเอง
เป็นอะไรเอ่ยวันนี้ขอสวยและวันนี้คนแรกที่จะลงให้ฉันต้องเป็นคนนี้เท่านั้นมาค่ะ คนแรกที่จะลงให้น้องแนนนะคะ เป็นใครไม่ได้ นอกจากแม่สายป่านค่ะ
ค่ะ มาแล้ว
ขั้นตอนแรกค่ะ ในการแต่งหน้า
ค่ะได้เลยค่ะก็คือ
สิ่งที่ขาดไม่ได้
เป็นครีมกันแดดนะคะเป็น Cathy Doll Ultra Light Sun Protein นะคะก็
Product ต้องมาแล้ว product อยู่ไหนคะ product อยู่ไหนคะ สินค้าต้องเข้าแล้ว
เนี่ยนะคะเราก็จะใช้ประมาณเท่า1 เหรียญ 10นะคะหรือว่า2ข้อนิ้วนะคะสำหรับการใช้กันแดดในแต่ละครั้งนะคะถึงจะเต็มประสิทธิภาพนะคะก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะแต่ว่าเนื้อเนี่ยเวลาลงที่ผิวก็จะไม่มีสีบางเบาซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ค่ากันแดดสูงมาก SPF 50นะคะแล้วก็ PA 4บวก
ป้ายไปแรงๆเลยแม่ เป็นพลาสติกทางหน้าไม่เจ็บอยู่แล้ว ไม่เจ็บอยู่แล้ว ป้ายไปเลย พี่แก๊ปหัวเราะอย่างนี้มาความว่ายังไงคะพี่แก๊ป
ด่ากูเหรอ
ไม่ของพี่แยไม่เป็นพลาสติก
ของแย้เป็นอะไร
เป็นซิลิโคน
เห็นไหมคะ
แกรู้สึกไงมั่งได้ Blogger ในตำนานมาเป็นคนลงกันแดดให้
เย็นๆไหมเย็นๆ
คือจะบอกว่าฟินมาก รู้สึกว่าวันนี้จะสบายหน้านี้ก็จะได้จาก Blogger ทุกๆคน อีกอย่างที่ต้องถามแม่ น้ำหอม
น้ำหอมได้เลือกน้ำหอมให้ได้
น้ำหอม
ถ้าบุคลิกอย่างน้องแนน น้ำหอมสักหนึ่งกลิ่นค่ะพี่สายป่าน
น้องแนนเหรอคะพี่ขอเลือก YSL เป็นมงปารี Intensement นะคะเพราะว่าหนูเนี่ยมีความน่ารักและมีความเซ็กซี่นะคะแล้วก็คือพี่เนี่ยอยากให้เราใช้แบบน้ำหอมที่ดูน่ารักสดใสมีโน้ตที่เป็นเบอร์รี่นะคะแล้วก็คือว่าดมอีกทีหนึ่งน่ารักจังเลยดมอีกทีหนึ่งอุ๊ยเซ็กซี่มาก
ขอบคุณค่ะแม่ ยี่ห้อ คือรุ่นนี้นะคะ นั้นแปะไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้มีมาแจก
อ้าวรุ่นนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นกลิ่นคล้ายๆกัน
ขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณล่วงหน้าอ๋อโอเคค่ะ
เขายังไม่ได้แจกแก เดี๋ยวต้องเล่นเกมอ่ะ
อันนี้ก็เหมาะกับหนูนะ
ขอบคุณแม่
ยังไงขอบคุณค่ะ
ค่ะกันแดดละ
แปะกันแดดแล้ว
แต่ซึมไปแล้วอะเร็วมาก
ขั้นต่อไปจะต้องเป็น
ใครใคร
นี่ไงพี่แย่ สวัสดีค่ะ
ว่าตกใจหมดไม่เตรียมกันหน่อยเหรอ
ไม่แม่เรียวๆฉันอยู่กับพี่แย่ฉันดำเลยอ่ะ
ผมแก้วอรพันธ์
ใช่
แม่ ดู
จะบอกอะไรให้เธอต้องใช้อันนี้
อ่ะพี่แย่ลงตัวให้พี่แย่ลงตัวให้
อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะพี่แย่อ่ะพี่แย่มา
นะจริงๆแล้วมันจะขาวไปเลยหนึ่งข้าง
เคล็ดลับพิตตี้เงินล้าน
ไม่ใช่ล้านเดียว100 ล้านแล้วพี่แย้เนี่ย
100 ล้านเดี๋ยวนะ
พิตตี้100 ล้าน
แล้วไปขโมยมาจากช่างก่อสร้างที่ไหนเนี่ยตะปูเนี่ย
<laughs> มา เฮ้ยแกรู้ไหมว่าผู้ชายทั่วประเทศอยากให้พี่แย้ทำท่านี้ให้
แม่หนูเสียว
รู้สึกไงมั่ง
ค่ะ
อุ้ยแต่ว่าแขนขาวขึ้นมาเลยอ่ะ
แม่หนูจะตัวเท่าแม่แล้วนะ
หนูขนเยอะมากลูก
ขนแขนขนาดนี้
เออแล้วขนจะขนาดไหน
โอ
เนี่ยเห็นไหม
้
อ่ะ
อ่ะตัวนี้มันเลิศยังไงพี่แย้
ผ่องสว่างแล้วเธอเห็นหรือเปล่า
เอาผ่องแล้วผ่องแล้วกันแดดได้ด้วยนะจ๊ะ
เออกระดาษ SPF 50 PA บวกบวกปลวกไปเลย
เอาถามจริงรู้สึกไงโดนพี่แย้ลูบตัวผู้ชายทั้งประเทศอยากโดนพี่แย้ลูบ
เสียว ฉันบอกฉันเสียวว่าฉันเสียวจริงมันสยิวดิแม่
เยอะไปนะโอเค
เย
ขอบคุณค่ะมาค่ะต่อมาเป็นพี่อายตานะคะอ่ะกล้องไม่ให้ความช่วย
้
เอาให้พร้อมก่อนค่อยพูด
เหลือเลยเหรอ อ่ะแม่ถึงขั้นตอนรองพื้น
เอาไม่เมื่อกี้พี่แอมไม่ได้ลงรองพื้นหรอ
เปล่าพี่แย้ลงตัวให้หนูนี่ผ่องตามพี่แย้แล้วเหลือมาที่หน้า
เอาสีที่ดำที่สุด
มาดูกัน
เพราะว่าวันนี้จะเป็นโอกาสที่จะทำให้ยายน้องแนนไม่สวยเพราะปกติชีสวยเกิน
นี่เคที่ดอกเขาก็มีฟองน้ำด้วยนะคะ
น่ารักมากเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะ CC มาลายตัวดังของเขาเลย
เสือแม่
นี่อะไรอ่ะมาลายหรือเสือ
ซีซีเสือ
เสือเหรอเสือเหรอ นี่นะคะก็จะเดี๋ยวขอปากนิดนึง เออสีได้สีได้
ได้สีได้สีได้
วันนี้เราต้องช่วยกันให้น้องสวยไม่ใช่จะไปแกล้งน้องลูกตานี่ยังเอาไว้ดีไหมคะ
โอ้ย ยังต้องการแม่ยังต้องใช้อุ้ยลงไปแล้วนะคะนี่
ยังเอาไว้อยู่เหรอ แต่ว่าเป็ดเขาตัวซีซีเขาเป็นแบบว่าจะไม่โบ๊ะมากนะจะดูเป็นธรรมชาตินะ
ใช่ บางเบาธรรมชาติ
เอ๊ะแล้วเราครึ่งหน้า
ได้แล้วครึ่งหน้าเดี๋ยวตามหาอีกคนอีกครึ่งหน้าแม่
ดูไว้นะว่าเราอ่ะใช้เบอร์3 นะอีก
เบอร์ 3 ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ่ะ คนต่อมาที่จะมาลงนะ <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
เอาฉันฟังเขาอยู่
อ๋อเราก็แอบเมากันเป็นเด็กเป็นนักเรียนหลังห้อง
อะไรมีอะไร เออมึงให้กูทำอะไรอ่ะ
ก็คือวันนี้ให้แต่งหน้าคนละ1จุดเธอมันชอบแกล้งฉันอยู่แล้ว
เรื่องจริงไปปะไม่เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าอันนี้ พูดเรื่อง cushion เดี๋ยวกูเอา cushion ให้มึง
อ่ะใช่เพราะว่าเมื่อกี้พี่ไอตาลงแนนไปครึ่งหน้าเหลือครึ่งนี้
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ ได้
<laughs>
อ่ะมาอย่าเด็กแก้
ฟันไม่ต้อง
อย่าไปแก้นะกูลงผิวให้ดูจากกูด้วยผิวสวยขนาดนี้
เบอร์หนึ่ง
<laughs> มึงขาวอ่ะ โอเคอยู่ละอยู่ละอยู่ละแต่แค่คนละสีก็ไม่รู้ว่าก็เห็นมึงขาวก็เลยลงเบอร์หนึ่ง ไม่ได้แก้ หายไป
แกช่วยด้วย
อ่ะไหนแกบอกฉันไม่ดังแล้วก็จะไม่ให้ฉันแต่งหน้าให้ทำไม
ถ้าพูดถึงเรื่องของคิ้วก็ต้องให้แก
จะเอาปังหรือจะเอาพัง
ก็ตอนนี้หน้าฉันดำไปครึ่งหนึ่งและขาวอยู่ครึ่งหนึ่งอะ
งั้นก็เอาพัง อ่ะข้างนี้นะคะก่อนหวีเนี่ยขนคิ้วมันจะแบบไม่ได้เป็นรูปทรงมันเหมือนผมเลยเราก็จะต้อง
หวีผมก่อน
หวีก่อนใช่ก่อนที่เราจะเขียนคิ้วเนี่ยเราต้องหวีน้องก่อนนะคะเริ่มเป็นทรงแล้วเราก็เริ่มเขียนนี่เอาสวยหรือเอาพัง
แล้วแต่จะพิจารณา
ได้รูปได้ร่างคร่าวๆนะคะแล้วเราก็จะ ลงแว็กซ์ทีหนึ่ง ฉันว่ายังไงวันนี้แกก็พัง คือต่อให้มันเขียนคิ้วให้แกดีอ่ะ แต่แกต้องเจอ Blogger อีกประมาณ10 คนที่จะทำส่วนที่เหลือ
อันนี้
ว้าวคิ้วแฝด
เป็นคิ้วแบบนิสาสตาร์ฉันไม่แกสวยแล้วนี่ขอบคุณสักคำไม่มีเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ มา ต่อไปเนี่ยเรื่องของสีตา คนที่ลงสวยมากและกำลังลงอยู่ พี่นุ่น พี่นุ่นนบ ไปให้แม่แต่งให้เราซะหน่อย
Summer วันนี้เขา summer เราก็ต้องสีตาแบบ เป็นเทรนด์ summer เออ
เป็นเกียรติจังเลยอ่ะ แม่หนูเขินอ่ะ
สีนี้จะเป็นเฉดที่กำลังฮิตมากก็คือโทนแพ้กุ้ง
โอ้ มีทริคเทคนิคอะไรไหมพี่นุ่น
เทคนิคของการลงสีตาก็คือลงไปเถอะ ตามอารมณ์
อ้าว แม่ วิตาส้มตาส้ม
สวยมาก
ชุดม่วงตาส้ม
ที่สุด
แกงหรือเปล่าแม่
ใต้ตานิดนึง
โอเค
เนี่ยเบอร์หนึ่ง
โอ้ขอบคุณค่ะ ต่อไป จะเป็นขั้นตอนของพี่มิก
กูต้องทำอะไรอ่ะ
กรีดตาให้หนูหน่อย
คือหลายคนอาจจะไม่ทราบพี่มิกเนี่ยก็เป็นช่างแต่งหน้ามาก่อนวันนี้มึงจะแต่งให้นางสวยจริงหรือว่าแกล้ง
นี่แกล้งอยู่
เขียว
ตากลมโตเฉี่ยวขึ้นมาเลย
ไหนดูนี่เท่ากันปะ ไม่เท่า
<laughs>
เพิ่งจะชมไปเมื่อกี้อ่ะไปคนต่อไป
วันนี้เรามีดารามางานด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเพื่อนฉัน
นี่
น้องยีน
ฮัลโหล
ซึ่งน้องยีนจะไม่แกล้งแกแน่นอน
อันนี้จะเป็นคนเดียวที่จะไม่แกล้งฉัน มาค่ะพี่อินคะปัดมัสคาร่าให้น้องแนนหน่อย
ถามจริง
<laughs> หัวเราะแบบนี้คืออะไร เอางี้นะ ในจอเนี่ยเป็นนางเอก
ถามจริง
แต่ชีวิตจริง
อุ๊ย
เป็นไร
ตัวร้าย
<laughs> มีเทคนิคในการปัดมาคาร่าไหมคะหญิงยีน
ไม่มีจ้าเราก็ปัดไปตามที่ขนตานางมี
<laughs> ปัดไป
ปัดไปเดี๋ยวมันก็สวยเอง
เออ
อ่ะ
ไหนอันไหนหันมา เฮ้ยขนตาเด้งมาก
โอ้
ข้างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวสองข้างเอาอีกข้างให้หนูเถอะ
<laughs> เลิศ
โอเคค่ะเย้
เลิ ศ
ได้ขนตามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็เป็นพี่หนุย ทุกคนมีแต่แกล้งหนู
อีเอื้ออีอายหนึ่งหนูจะให้แม่แกล้งหนูยังไงคะ
เฉดหน้าให้หนูหน่อยค่ะ หนูใกล้จบแล้ว เอาให้หนูพุ่งเลย
เอาให้หนูพุ่งเลย
ดังค่ะต้องเรียกแล้ว เรียกตัวกับดาว
อ่า
มีทริค
อ่า
พี่นุ้ยมีเทคนิคในการ
เทคนิคอะไรไหมคะ
อุ๊ย เล่นของเหรอ
ใช่
เฮ้ย
อ๋อ
แต่น้องคือไม่มีกามน่ะมันจะ shading ยังไงวะ
<laughs> แล้วเป่าทุกครั้งจริงๆนะ
ใช
นางลงคาถาทุกครั้ง
่ รักกูหลงกูหนึ่งแล้วต้องปัดลงคอนิดนึงแล้วเทคนิคคือปัดเข้าปัดเข้าปัดเข้าอย่างเงี้ยนะคะ
มันจะเนียนกว่าใช่ไหม
ใช
อ๋อ
คะ
่ ปัดเข้าปัดเข้าเพิ่มสาระหนึ่ง
คือวันนี้รวม Blogger ก็จะได้เทคนิคเคล็ดลับกันไปเต็มๆ
ซึ่งครึ่งหนึ่งก็เกินจริง ไม่บอกนะ
<laughs>
แค่นี้แหละ
เลิ
เย้
ศ
มา
เซลฟี่บ้าง
ดีค่ะ
ดีค่ะโอ้ยหน้าสดสู้กันเว้ย
ชีมาสุดแซ่บสุดเซ็กซี่นะคะ เดี๋ยวแนน
ค่ะ
ขอให้เหล่าจมูกให้หน่อย
ได้จะเอาจมูกทรงไหนคะ
หมอไม้เริ่มเหลา
บอก
อ่ะ มาแล้ว ทำไมขำอย่างนั้นนะ มีเทคนิคอะไรไหมคะ
พีช
เหลาไปตามแนวจมูกค่ะแต่ว่าเราจะแบบพยายามแบบ
เพราะว่าบางคนเนี่ยพอไปใช้ชมพูหรือว่าถ้าคนผิวเขียวเช่นพวกผิวคล้ำผิว
ให้ center มันเป็นเส้นตรงลายตรง เฮ้ย
ตั้งใจมากชีไม้ตั้งใจมาก
ไม่อยากให้หน้าแย่อะ
โอ้ไม่ทันแล้ว โอ้ยได้อยู่
แปลว่าไม่ได้
ได้จริงๆได้จริงๆขอบคุณนะคร
เรียกว่า การลงัไฮไลท์
บชีมา
ค่ะ
หรือว่าการลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างช่วงซัมเมอร์ช่วงเนี้ย
อ่ะมาถึงชีฝนนะคะก็ต้องบอกเลยว่านางปัวนางปังอ่ะปัดแก้มให้หน่อย
เราอาจจะเน้นที่แบบว่าผิวที่แบบว่ามีความกลมหรือ ความ shimmer ลงไปมันจะ
อ่าได้
ชีฝนสี
ตำแหน่งที่ควร
นี่นะจ๊
พีชนะ
จะพลาด
ะ
คะเบอร์ 02 ไปเลย
ในการไฮไลท์เยอะมากเพราะว่า ปลายจมูกทะลุคือให้
ไหนมีทริคเทคนิคอะไร
ก็แบบว่าเดี๋ยวแก้มมันจะปื้นเนาะเราก็เคาะก่อนนิดนึง
เป็นเส้นแบบพุ่งมาตรงปลายจมูกตรงนี้เลย นะฮะพอเวลามองเนี่ยมันจะไม่มี
แล้วปัดเวลาปัดแล้วก็ปัดเนี่ย
อะไรเป็นเส้นแบบบิดไปแต่ถ้าคนจมูกยักษ์เราจะมาปัดตรง
ให้มันอย่างนี้หน้ามันจะได้ยก
อ๋อดูเรียวขึ้นไ
บริเวณปลายจมูกนิดนึง
ใช่แล้วก็ปัดเน้นตรงหน้าแก้ม
ป
ใช่ก็คือใส่ไฮไลท์แค่ตรงนี้นิดนึงนะฮะแต่นี่แหละคือ
นิดนึงให้ดูแบบดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยต่าง
ไม่แกงเอาแบบน้อยๆแล้วกัน
ได้ได้
แต่ไม่เท่ากันว่ะเดี๋ยวก่อน
อ่ะไม่เท่าแกงแล้วหนึ่ง
หน้าแก้มหนึ่งเฮ้ยอายุเท่าไหร่เนี่ย18ปะเนี่ย
เด็กๆค่ะกินมะเขือเทศมา
เออ 18ปะเนี่ย
นี่ อ่ะได้ขอบคุณชีฟอนค่ะ
ไป ชิลี
ถ้าพูดถึงเรื่องไฮไลท์ก็ต้องเป็นคนนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องเป็นหล่อนสิคนเดียวเท่านั้น
จะให้ฉันปัดเหรอ
ปัดอยู่แล้วหนังปลาทู
ได้ดิพร้อมหรือยัง
เลย หมัก ผอม วิธีเทคนิคคือ
ก็วนอย่างเงี้ย10 ที
10 ที
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค ไป โอ้ โอ้
ดอก
ไอ้แคไอ้แค เกินไปไหม
วีสะใจอ่ะพี่แนน
อันนี้หมอต้องทักแล้วนะใส่แล้วเตรียมทะลุโอ้ยเหนื่อยใจพี่เอค่ะ หน้าหนูอะเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดละคนสุดท้ายที่จะกู้ให้หน้าหนูสวยทาปากให้หนูสวยหนึ่งอย่างสุดท้ายก็ยังดีค่ะ
ได้
เอางี้หนูถามพี่เอคำเดียวในประสบการณ์การแต่งหน้ามาหลายสิบปีเจอหน้านี้จะทำไงให้สวยในขั้นตอนสุดท้ายคะ
ล้างหน้า
<laughs> ล้างง่ายที่สุด
เพราะเขาสวยมาตั้งแต่ก่อนแต่งแล้ว
ขอบคุณค่ะแม่
<laughs>
บางครั้งอะเราควรจะเผยผิวเผยความสวยในตัวเขาออกมาพอเราไปกลบมากๆมันกลายเป็นว่าหน้าก็จะเหมือนกระเทยเข้าไป
อืม
อ๋อ
ตอนนี้เหมือนเลยค่ะ
หรือแพ้แปลงเพศมาแล้ว
เฉาะเรียบร้อยแม่
แล้ววันนี้เทคนิคปากเป็นยังไงดีคะ
ไม่ได้แล้วก็สวยนะ อ่ะบางคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอยากจะให้ปากดูหนาขึ้นหรือ เล็กลงหรือสีปากไม่เสมอหรือว่าสีปากคล้ำทาสีไม่ตรงกับลิปก็คือใช้คอนซีลเลอร์นะฮะอันนี้พี่ก็ใช้คอนซีลเลอร์กลบบริเวณขอบปากก่อน
อ๋อ ก่อน อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับเลย แกฉันไม่เคยมีโอกาสให้พี่เอจับหน้าเลยฉันอิจฉาแกมากเลยนะตอนเนี้ยคือต้องเป็นเฉพาะดาราแถวหน้าของประเทศนะพี่เอถึงจะจับหน้าให้
บุญบารมี
บารมี
วันนี้
พนมมือ
<laughs>
เป็นเกียรติอย่างยิ่งแม
ไม่หลาย่คนจะบอกว่าพี่เอเขาต้องดูเป็นคนนิ่งๆหยิ่งๆนะตัวจริงไม่ใช่เป็นคนตลกค่ะ
เน้นตลกค่ะสวยมักนกตลกมักได้นะ
<laughs> เออแล้วเราได้ไหมคะแม่
ไม่ได้เนาะ
<laughs>
พี่ก็จะใช้เป็นแบบเป็นนิ้ว
เป็นนิ้วเลย ใช้นิ้วลงไปเลยอ๋อเราก็แทบเอา
แล้วทีนี้มันจะมีความเป็นติ้นแล้วมันจะบางลง
ค่ะ ตอนนี้ปากแกดู ombre เองเลยทั้งที่ใช้สีเดียวอ๋
ใช่
อุ้ยสวยมากพี่แนนสวยประจักษ์
อ คือใช้นิ้วง่ายๆอ่ะแต่ว่า
อืม
พอมีเทคนิคปุ๊บมันดูปากมันดูกระจับขึ้นเนาะพี่เอเนาะ
ใช่แต่มันจะไม่เป็นขอบที่ชัด
พี่เอบอกว่าเทรนด์ตอนนี้เขาไม่เขียนขอบปากตัดภาพมาปากฉัน ฉันเขียนขอบปากมาวันนี้ฉันรู้สึกเฉยอุ้ยปัดแก้มอะไรของมึงเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ฉันโดนแดดมาฉันมีกระ
โอ้โห
เออ
สมมติเราเบลอไปหมดแล้วเราก็เน้นตรงกลางนิดนึง
ค่ะ เพื่อให้มันเกิดมิติลึกขึ้น
ใช่
อันนี้ต้องบอกว่าดีใจแทนคนดูที่ได้ดูคลิปนี้นะเพราะว่าเราได้เคล็ดลับเยอะมากจาก Blogger ทุกคน
ดูจบเป็นช่างได้เลยนะ
อาจจะแกงบ้างตั้งใจแต่งให้บ้างแต่ก็มีเคล็ดลับ
เนี่ย
เลิศ
อุ้ยขอบคุณค่
ขอบคุณพี่
ยินดีค่
ะ
เอนะคะ
ะยินดีค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
complete หน้า
คะ
แม่
แล้วเรียบร้อย
ตอนนี้ปากสวยอย่างเดียวนอกนั้นเละหมดเลยนะ
ซุ่มแต่ปากนะ เอแคร์คนอื่นเขาแต่งหน้ากัน หล่อนยุบยับยุบยับยุบยับคนเดียวจานที่7แล้วนะ
ตั้ง 7 คน โอ้โหเกินเลยแก
ออกแล้วค่ะ
อาเย่ ได้จริงแล้ว
สวัสดีค่ะเด็กคนเลยนะคะอ่านลุคนี้นะคะชื่อว่าสร้างสรรค์นะคะสรรสร้างมารวมอยู่บนหน้าหนูนะคะก็ไม่รู้ว่ากันซีนหรือจะช่วยนะคะหน้าหนูได้ออกมาเป็นแบบนี้ไงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวความน่าสงสารของหนูไว้ตรงนี้ด้วยค่ะสิ่งที่หนูชอบนะคะคือเป็นที่เขียนคิ้วจะบอกว่าเส้นเล็กมากนะคะกับหน้าสี
อะไรนะไปหาเขาทำไม
เออ ช่วยเออ
เอาไม่เอา
มันด่าฉันแรงจังวะ
มาสรุปนิดหนึ่งนะคะทุกคนเมคอัพรวมๆเอางี้ไม่อยากตัดสินเองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าปังหรือพัง จริงๆนะจริงๆเลยนะโชคดีที่ฉันไปทำหน้าที่เกาหลีมาหลายบาทหน้ามันเลยยังได้อยู่แกว่าไง
พังจ้า
ยายตูนว่าไง
นี่ว่าปังเวอร์ผิวสวย
ส่วนใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์มามอยบอกกันนะคะงั้นวันนี้นั่นขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเฮ้ยถ้าเกิดใครดูถึงจบนะจ๊ะมีของให้ด้วยใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะน้องแนนก็แจก box set นี้เลยนะคะเป็นเซตกันแดดรวมนะจ๊ะจากเคที่ดอนนะจ๊ะ3รางวัลคอมเมนต์เมาท์มอยบอกกันนะคะ
จบงานแล้วทำอะไร
เอากลับบ้านสิ
เฮ้ยโกยจริงเหรอ
เขาบอก
แกนี้ของเอแคร์
เอาให้ฉัน
เอแคร์ฉันขอ
เอาไปให้หมดเลยสิ